ขอนแก่นในภาพจำของคนส่วนใหญ่คือมหานครแห่งอีสาน คือเมืองอัจฉริยะที่มุ่งไปข้างหน้า แต่บนดินแดนแห่งอนาคตผืนนี้ กลับมีรหัสจากอดีตซ่อนอยู่ รหัสที่ถูกสลักลงบนหินทรายสีชมพู อายุกว่า แปด ศตวรรษ ณ อำเภอเล็ก ๆ ที่ชื่อเปือยน้อย อะไรคือความลับที่อาณาจักรขอมทิ้งไว้ใจกลางแผ่นดินอีสาน ปราสาทเปือยน้อยไม่ใช่แค่โบราณสถาน แต่คือคำตอบที่รอการถอดรหัส นี่คืออโรคยาสาร สถานพยาบาลในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด หนึ่งในเครือข่ายที่พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ทรงสร้างไว้ทั่วราชอาณาจักร หน้าที่แห่งนี้หินทุกก้อนเคยซึมซับเรื่องราวของผู้คน ความเจ็บป่วยและความหวัง แม้ขนาดจะเล็กกว่าปราสาทสำคัญแห่งอื่น แต่ที่นี่คือความสมบูรณ์ที่ถูกแช่แข็งไว้ในกาลเวลา ยอดปรางที่ยังคงท้าทายฟ้า กำแพงแก้วที่โอบล้อมพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ชุนเอกที่ยังคงประทับอยู่หน้าตำแหน่งเดิมอย่างสมบูรณ์ที่สุดทุกรอยสกัด ทุกรายละเอียดคือหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงอำนาจศรัทธา และศิลปะชั้นสูงที่เดินทางข้ามเวลามาสู่ยุคปัจจุบัน ปราสาทเปือยน้อยจึงไม่ใช่แค่กองหินโบราณ แต่คือหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ที่ปักลึกลงบนแผนที่ประเทศไทย คือข้อพิสูจน์ว่าอีสานไม่ได้เป็นเพียงดินแดนที่ห่างไกล แต่คือชุมทางการค้าและอารยธรรมที่สำคัญมาตั้งแต่อดีต มรดกที่ไม่ได้รอแค่นักท่องเที่ยว แต่รอการตั้งคำถาม รอการค้นพบเพื่อเติมเต็มหน้าประวัติศาสตร์ที่ขาดหายไปของแผ่นดินแห่งนี้ ในทุกรอยสกัด และทุกเงาที่ทาบทับลงบนผืนดิน นี่คือเรื่องราวจากอีสานมหานคร
เออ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 